ผมชื่อแมนครับ เป็นพนักงานเวรกลางคืนของโรงแรมเล็กๆแถวบางนา โรงแรมนี้เปิดมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว อยู่ใกล้ถนนใหญ่ ข้างนอกเสียงรถยังมีเป็นระยะระยะ แต่ข้างในเงียบมาก คืนนั้นเป็นคืนวันพุธ เงียบจนผมได้ยินเสียงไฟในเคาน์เตอร์ซ่าอยู่ตลอด เวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ผมนั่งดูจอวงจรปิดตามปกติ ทุกอย่างปกติ จนกระทั่งโทรศัพท์ที่เคาน์เตอร์ดังขึ้น เบอร์ที่โชว์บนหน้าจอคือ สองศูนย์สี่ ผมจำได้ว่าห้อง สองศูนย์สี่ อยู่ชั้นสอง ปลายทางเดิน แต่ที่จำได้ชัดกว่านั้นคือ ห้อง สองศูนย์สี่ ไม่มีคนพักครับ มันถูกล็อกไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อน เพราะมันมีเหตุบางอย่าง ที่พนักงานไม่อยากพูดถึง ตอนแรกผมคิดว่าคงระบบภายในเพี้ยน เพราะเครื่องเก่ามาก แต่พอผมหยิบสายขึ้นมา มีเสียงหายใจเบาๆ อยู่ปลายสายครับ ไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่สัญญาณรบกวนแน่ๆ มันเป็นเสียงคน ผมพูดว่า สวัสดีครับ เคาน์เตอร์นะครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ ไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียงหายใจช้าๆ จากนั้นก็มีเสียงเหมือนร้องไห้เบาๆ ดังเข้ามา ผมเริ่มรู้สึกหนาวๆสันหลัง ผมวางสายทันที แล้วรีบเปิดดูจอวงจรปิดชั้นสอง กล้องหน้าห้อง สองศูนย์สี่ ไฟหน้าห้องดับครับ ทั้งที่ตอนหัวค่ำ ผมเพิ่งเดินเช็ค มันยังเปิดอยู่เลย ผมพยายามอธิบายตัวเองว่าอาจเป็นไฟช็อต แต่ตอนนั้นฝนเริ่มตกนิดๆ แล้วอากาศมันเย็นลงอย่างบอกไม่ถูก พอเวลาผ่านไปไม่ถึงห้านาที โทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์เดิมเลย สองศูนย์สี่ ผมลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็ตัดสินใจรับ คราวนี้เสียงในสายพูดออกมาเบาๆ เหมือนกระซิบ ช่วยด้วย หนูอยู่ในห้องน้ำ เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงครับ เสียงแผ่วมาก เหมือนอยู่ไกลๆ ผมตอบกลับไป คุณอยู่ห้องไหนนะครับ แต่ยังไม่ทันได้คำตอบ เสียงในสายเปลี่ยนไป เสียงน้ำไหลแรงมาก เหมือนมีคนเปิดก๊อกไว้ แล้วสายก็ตัด ตอนนั้นผมเริ่มใจไม่ดี โทรเรียกพี่รปภที่เฝ้าอยู่ข้างล่างมาด้วยกัน เราสองคนตัดสินใจขึ้นไปดูชั้นสอง พอขึ้นไปถึงชั้นสอง ทางเดินทั้งชั้นมืดสนิท ไฟที่หัวบันไดกระพริบเหมือนจะดับ เราเดินไปช้าๆมีแต่เสียงรองเท้าเหยียบพื้นไม้ดังเอียดเอียด เมื่อมาถึงหน้าห้องสองศูนย์สี่ ประตูมันแง้มอยู่ครับ ผมจำได้ดีว่าห้องนี้ต้องล็อกไว้แน่น เพราะผู้จัดการเอากุญแจไปเก็บเอง ผมเรียกเบาๆมีใครอยู่ข้างในไหมครับไม่มีเสียงตอบ มีแค่เสียงน้ำไหลดังออกมาจากในห้อง พี่รปภเดินไปดันประตูเบาๆประตูเปิดออกทันทีไฟในห้องติดสลัวสลัวเห็นพื้นเปียกน้ำไปหมด เราค่อยๆเดินเข้าไป แล้วเสียงน้ำก็มาจากห้องน้ำจริงๆผมผลักประตูเข้าไปน้ำในอ่างล้างหน้าเปิดอยู่เต็มแรง กระจกเต็มไปด้วยไอน้ำ เหมือนมีคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ผมเดินไปหมุนก๊อกปิด แต่ในจังหวะนั้นเอง ผมเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหลังในกระจกผมหันขวับ ไม่มีใครครับ แต่พี่รปภที่ยืนข้างผม หน้าซีด เขาชี้ไปที่พื้น มีรองเท้าผู้หญิงสีขาวคู่หนึ่ง วางอยู่หน้าประตูห้องน้ำเปียกน้ำหมดเลย ผมตะโกนออกมาเลย ออกไปก่อน เราวิ่งออกจากห้องนั้นแบบไม่คิดชีวิต พอถึงทางเดิน ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ในห้องนั้นดังขึ้นอีก เสียงกลิ่งภายในแบบเก่าดัง ทั้งที่เรายืนอยู่หน้าห้อง ผมวิ่งไปที่ลิฟต์ แต่ลิฟต์ไม่ลงครับ ไฟค้างอยู่ที่เลขสองไม่ขยับเลย พี่รปภพยายามกดซ้ำๆจนมือสั่น แล้วพูดว่า เธอไม่ให้ลง เสียงโทรศัพท์ยังดังไม่หยุด จนผมตัดสินใจวิ่งลงบันไดหนีไฟแทนวิ่งทั้งที่ใจเต้นแรงจนแทบไม่หายใจ ตอนประตูบันไดหนีไฟปิดลง ผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องตามหลังมาเบาๆว่า อย่าปล่อยหนูไว้คนเดียว พอถึงข้างล่างเรารีบโทรหาผู้จัดการทันทีเขามาถึงโรงแรมตอนตีสามกว่าๆพอผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เขานิ่งไปนาน แล้วแค่พูดสั้นๆว่า ห้องนั้นอย่าเข้าไปยุ่งเลย เขาเล่าว่า เมื่อสามสัปดาห์ก่อนมีลูกค้าผู้หญิงมาพักห้องสองศูนย์สี่คนเดียวเป็นพนักงานออฟฟิศแถวนี้ดูปกติดีตอนเช็คอิน แต่ตอนเช้าแม่บ้านเปิดห้องเข้าไปเจอเธอเสียชีวิตในห้องน้ำ ข้อมือถูกกรีดไว้โทรศัพท์ในห้องถูกยกค้างไว้บนเคาน์เตอร์และในสายสุดท้าย โทรออกมาที่เคาน์เตอร์กลางตอนเที่ยงคืนสี่สิบเจ็ด เขาบอกว่าตั้งแต่นั้นมาเวลาฝนตกตอนดึกๆโทรศัพท์จากห้องสองศูนย์สี่มักจะโทรออกมาเองแต่พอรับจะได้ยินแค่เสียงหายใจ กับเสียงร้องเบาๆว่า ช่วยด้วย หลังจากคืนนั้น ผมไม่กล้าเข้าเวรคนเดียวอีกเลย ห้อง สองศูนย์สี่ ถูกล็อกถาวร ปิดม่านปิดไฟไม่ให้ใครเช่า แต่หนึ่งเดือนต่อมา คืนที่ฝนตกหนักมาก ผมนั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ มีลูกค้าใหม่มาเช็คอิน ระหว่างกรอกข้อมูล ผมเหลือบไปเห็น โทรศัพท์บนโต๊ะเคาน์เตอร์ ไฟบนปุ่ม สองศูนย์สี่ กระพริบเบาๆ ผมหยิบขึ้นมา ไม่มีเสียงตอบ แต่มีเสียงเพลงโทรศัพท์แบบเก่า ดังขึ้นเบาๆจากปลายสาย เพลงเดียวกับที่เปิดในห้องตอนเจอศพครั้งแรก เสียงผู้หญิงกระซิบว่า ขอบคุณที่รับสายหนู จากนั้นสายก็ตัดไป ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยได้ยินเสียงจากห้อง สองศูนย์สี่ อีกเลยครับ แต่ทุกคืนฝนตก ผมยังเห็นไฟในห้องนั้นแวบขึ้นสั้นๆ เหมือนมีใครยกหูโทรศัพท์อยู่เสมอ